สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมพีทวัชรนนท์ศรีเดือนครับผม รับบทเป็นโยธาครับ
สวัสดีครับ เตนนท์เตชะพัฒน์นะครับ รับบทเป็นแซมครับ
อ่า ได้มาทำงานร่วมกันครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
ทำงานร่วมกันครั้งแรก
โอ้ ใช่ ก็คือสำหรับผมนะครับ ก็คือเป็นซีรีส์เรื่องแรกเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมาก ๆ แต่ถือว่าโชคดีมาก ๆ ที่ได้พี่เตเป็น partner คู่ partner ครับ แล้วก็มีพี่ ๆ ทุกคนคอยสนับสนุน แล้วก็คอยชี้แนะครับผม
ก็ผมนะครับก็ happy ครับที่ได้เจอน้องพีทแล้วก็เจอเพื่อนๆทุกคนในเรื่องนะครับ ก็เรื่องนี้พวกเราทุกคนนะพยายามตั้งใจทำออกมาให้ได้ดีที่สุดครับ ก็เป็นเรื่องแรกของน้องพีทด้วยน้องพีทเนี่ยตั้งใจมากนะครับ ในการเล่นซีรีส์เรื่องแรกของเขาก็ทุ่มเททุกอย่างก็ทั้งแรงกายแรงใจเป็นไงโอเค happy
อืม ใช่ สนุกมาก
ภาพที่เห็นออกมานี่คือโอเคเลยไหม
โอเค รู้สึกแบบดีใจมาก คือพอเห็นแล้วตื้นตันอ่ะ คือน้ำตาจะไหลอ่ะ
อืม
ครับ
นี่นั่งดู trailer กับพีทก็ happy มากเนาะคือตอนนี้อยากให้ทุกคนนะครับ
ใช่
รอติดตามวันที่ สิบห้า นี้แล้วนะครับ ว่าซีรีส์ของพวกเรานะครับ จะครบรสขนาดไหน แต่รับรองแน่นอนว่าถูกใจแฟนๆแน่นอนครับ
ครับผม
เพียงชลาลัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของ Star Hunter สำหรับเราอ่ะ การที่เข้ามาในโปรเจกต์เนี้ยกดดันไหม
โห ก็ส่วนตัวผมก่อนเลยนะครับ ผมกดดันมากถึงมากที่สุดเลยครับ อย่างที่ผมบอกไป เพราะว่าตัวผมเองก็ยังไม่เคยผ่านการแสดงละครสักเรื่องหนึ่งเลย ไม่เคยมีประสบการณ์เลย ก็กลัวว่าจะเออมาเป็นแบบจุดด้อยของเรื่องนี้ครับ เพราะว่าพี่ๆทุกคนก็คือเคยผ่านงานแสดงมาแล้วเนาะ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมต้องแบบ improve ตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะแบบให้เท่ากับพี่ๆทุกคน แล้วก็เอ่ออยากที่จะแบบทำออกมาให้ดีที่สุดอะเพราะว่ามันเป็นผลงานชิ้นโบแดงของค่าย Star Hunter เลยใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อโชคดีที่พี่ๆเขาคอยสอนคอยแนะนำครับ ก็ถือว่าโอเค
อ่ะพี่เตเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนผมนะครับก็ถามว่ากดดันไหมก็มีบ้างครับ ในการถ่ายทำก็จะมีกดดันบ้างบางฉากที่มันค่อนข้างจะยากเงี้ยเราก็จะแอบกดดันนิดนึงแต่ด้วยความที่พวกเราเป็นเหมือนครอบครัวกันถึงแม้เราอาจจะเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานนะครับ แต่ก็ค่อนข้างจะสนิทกันไวมันเลยทำให้การทำงานของพวกเราเนี่ยมันง่ายแล้วเป็นระบบระเบียบทุกอย่างคือแบบ perfect แน่นอนรับรองว่าเรื่องนี้ถูกใจแฟนๆแน่นอนนะพี่
ถูกใจแน่ๆครับ
ครับ
อ่าการทำงานของพี่เตกับพี่พีทเป็นยังไงบ้าง เราต้องแบบมีการแบบเวิร์กช็อปอะไรแบบแยกตัวต่างหากไหมตอนที่ก่อนที่จะถ่ายทำ
เอ่อก่อนหน้านี้คือผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าผมกับพี่เตอะไม่ค่อยสนิทกันตั้งแต่วัน fitting แล้วก็ค่อนข้างที่จะ กดดันนะก็คือการที่เราไม่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ใช่
แล้วก็มาต้องต้องมาแสดงวายมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นสำหรับครั้งแรก แต่ว่าทุกครั้งที่ได้เจอกับพี่เตได้เวิร์กช็อปกันก็คือพี่เตเขาเป็นคนที่ใจดีแล้วคอยแนะนำผมมาตลอด ผมก็รู้สึกว่าแบบผมดีใจที่ได้เจอพี่เจพี่พี่เต
อ่าพี่เจ
เอาพี่เต
อ๋อโอเคพี่เต
ดีดีใจที่ได้เจอพี่เตครับ แล้วก็รู้สึกว่าดีนะที่ได้มีพี่เตอยู่
ใช่ครับใช่ ก็สำหรับผมเลยครับก็ก็มีเวิร์กช็อปให้พวกเราเยอะขึ้นให้พวกเราได้สนิทกันมากขึ้นแล้วก็พีก็แวะเวียนมานอนด้วยที่บ้านบ่อยๆก็
เฮ้ย
ค่อนข้างจะคลิกกันได้ไว
อ่า
อ่าเพราะด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันสองคนมันอาจจะมากกว่าคำว่าเวิร์กช็อปคือเราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันในพื้นฐานของความเป็นพีทแล้วพื้นฐานของความเป็นเต
ใช่ ใช่
ก็ค่อนข้างจะได้เวลาตรงเนี้ยที่ทำให้เราได้จูนกันได้ไวขึ้นมันทำให้การทำงานน่ะมันง่ายครับ
ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับก็รับรองว่าเตกับพีทเนี่ยในเรื่องกับชีวิตจริงอ่ะเหมือนกันแน่นอนใช่
เฮ้ยเหมือนกันคือยังไง
ใช่ครับ
เหมือนกันคือ
ไอ้
เอ้ย
อ่ะเรียกว่าคุณทั้งสองคนก็พยายามทลายกำแพงเพื่อจะเข้าหา
<laughs> ใช่
ใช่ใช่ใช่
กัน
ใช่
อ่ะแล้วอย่างในซีรีส์อย่างเงี้ยโอเคมันจะต้องมีความแบบว่าฉาก เอ็น ซี หรือว่าฉากกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเราแบบทำการบ้านหนักไหม
โห
ก็ตอบตามตรงเลยว่าผมก็คุยกับน้องตั้งแต่วันแรกๆแล้วว่าพีทพีทโอเคไหมแบบเนี้ยเราเราจะมีแบบแผนในการเล่นแต่สุดท้ายแผนที่เราเตรียมไว้มันไม่ได้ใช้เพราะว่าเราเล่นด้วย inner จริงๆใช่สิ่งที่เราเตรียมไว้คือไม่ได้แสดงแต่สิ่งที่แสดงออกไปคือมันว้าวกับสิ่งที่เตรียมไว้
ใช่ ทุกอย่างมันอยู่ข้างใน ใช่ ก็อืม
คือแบบ
ใช่ครับ
มันแบบ
ครับผมก็คือ
ใช่
ผมเครียดมากเลยตอนที่ได้เข้ามาแล้วก็
อ่า
ทุกคนก็บอกว่าแบบ เอ้ย ฉาก เอ็น ซี นะ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยพร้อมกับตอนนั้นครับ แล้วผมก็คิดว่าผมต้องพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะแบบทำตรงนี้ให้ดีที่สุดครับผมจนก่อนถ่ายซีนนั้นเนาะก็รู้สึกว่าเฮ้ยกลัวทำไม่ได้จังเลย กลัวทำแบบออกมาไม่ดี
แต่พีทมีพี่ไง
ใช่
พี่ก็คอยซ้อมให้พีทก่อนจะเข้ากล้องเนี่ยผมกับพีทก็จะแบบ
ใช่
ประมาณนี้นะพีทเดี๋ยวบิดอย่างนี้นะบิดเออเอออย่างนี้นะ
เดี๋ยวต้องอย่างเงี้ยใช่ ผมผมต้องแบบต้องเรียกมาซ้อมต้องแบบหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าผมแบบ
เดี๋ยวเก่งเดี๋ยวเก่ง
ตั้งใจทำอยากที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
ใช่
แล้วก็หลังจากที่ถ่ายไปผมมาดู playback ผมพูดตรง ๆ เลยว่า ผมรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก แล้วก็ภูมิใจในพี่เตด้วยที่แบบเราช่วยกัน
ยินดีครับ
เราช่วยกันแบบสร้างศิลปะนี้ขึ้นมา แล้วอยากให้ทุกคนติดตามดูครับผม
ครับฝากด้วยนะครับทุกคน
อ่าซีรีส์ On แล้วถ้าซีรีส์ on แล้วพร้อมมีมัมหมี่หรือยังพีท
โอ้เอาจริงๆเราสองคนนะครับ รอแม่ๆนะครับ สร้างด้อมให้พวกเราอยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับก็
ใช่
วอนแม่ๆนะครับ
<laughs>
ก็ฝากเตพีทด้วยนะครับ เรายังไม่มีบ้านสิงสถิตก็
ใช่
ฝากสร้างบ้านให้พวกเราอยู่ด้วย
เออแปลกๆนะ มันเหมือนเล่ร่อน
อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ให้ให้น้องพีทอ้อนหน่อยสิอ้อนอ้อนหามัมหมี่หน่อย
<laughs> อ่ะ เอออ้อนแม่
เออแม่ๆครับ ยังไงก็สร้างด้อมให้พีทเตด้วยนะครับ เราไม่มีที่อยู่เรา home homeless
ๆใช่โฮม คือตอนนี้ต้องขออาศัยแบบมอสแบงค์นอนด้วย
<laughs> จริงต้องอาศัยนอนครับ
ก็วอนแม่ๆนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับ
พี่เชื่อว่าหลังจากนี้แน่นอนด้อมเตพีต้องมาแล้วแน่นอนอ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจอีสำหรับ
ครับ ได้ครับ
อี พี หนึ่งสิบห้ามิถุนายนนี้
ครับผมก็ผมส่วนตัวผมผมก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็อยากที่จะฝากแฟนๆ เพียงชลาลัย แล้วก็แฟนๆ Star Hunter ทุกคนติดตามวันที่ สิบห้า นี้ให้ดีครับ เพราะว่าทุกคนทำงานเต็มที่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วก็นักแสดงทุกคนทำงานเต็มที่จริงๆครับ แล้วก็อยากจะให้รอชมเนาะวันที่ สิบห้า
ใช่ครับ
วันที่ สิบห้า มิถุนายน ห้าทุ่มนะครับ ที่ช่องวันครับ แล้วก็เวอร์ชัน uncut
ห้าทุ่มสิบ
ห้าทุ่มสี่สิบห้า ที่ไอชีอีครับผม
ก็อยากจะฝากนะครับ ก็พวกเราทางค่าย Star Hunter นะครับ ทุกคนตั้งใจมากนะครับ ที่จะสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันครับ ยังไงนะครับก็รับรองนะครับ ทุกคนได้รับชมอย่างจุใจแน่นอนครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันดาลูกแก้ว